สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Let Me Know จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติหนุ่มหล่อ น่ารัก เจ้าเสน่ห์ มาทำความรู้จักกับหนุ่มน้อยคนนี้ให้มากขึ้นอีกสักหน่อย ด้วยลุคใสๆ ดูน่ารัก ที่มาพร้อมกับความสามารถที่ครบเครื่อง บอกเลยว่าทุกคนจะต้องหลงรักหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอน ประวัติโดยสังเขป ชื่อ ภวัต จิตสว่างดี ชื่อเล่น โอม ชื่อจีน เฉินปิงหลิง เกิด ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี โอมภวัต มีน้องชายหนึ่งคน ส่วนที่ชอบที่สุดในร่างกายคือดวงตา ภาพยนตร์ที่ชอบ เรื่องโจ๊กเกอร์ เวลาว่างชอบเล่นเกม อาหารที่ชอบที่สุด ทานได้หมดยกเว้นของเผ็ดและของคาว เป้าหมายในชีวิตที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดง อยากลองทำภาพยนตร์ และมีธุรกิจส่วนตัว เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง และครอบครัวในอนาคต ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ มัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสตรีวิทยาสอง และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผลงานในวงการบันเทิง โอมภวัตเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการรับบทเฟรมในซีรีส์เรื่องรักออกเดินในปี สองพันสิบหก ผลงานภาพยนตร์ ปี สองพันสิบแปด เรื่อง Cross Dimension Love ภาพยนตร์จีน ปี สองพันสิบเก้า เรื่องดิวไปด้วยกันนะ รับบทดิว ผลงานซีรีส์และละคร ปี สองพันสิบหก เรื่องรักออกเดิน รับบทเฟรม เรื่องสงครามไฮสคูล รับบทปอน เรื่องหลอนเดอะซีรีส์ ตอนเพื่อนผีเพื่อนหลอน รับบทเตอร์ ปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องรักออกเดินสอง รับบทเฟรม เรื่องสยาม สิบสาม ชั่วโมง รับบทเอิร์ก เรื่องอีนาฟเมื่อไหร่จะพอ ตอนรอ รับบทโอม ปี สองพันสิบแปด เรื่อง Bangkok Ghost Story คนแบกผี รับบทมอส เรื่อง Beauty Boy ผู้ชายขายสวย รับบทปอน ปี สองพันสิบเก้า เรื่องเขามาเชงเม้งข้างๆหลุมผมครับ รับบทธันวา หรือธนกร ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของหนุ่มโอม ภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี เรื่อง Make It Right on the Beach รับบทเฟรม เรื่อง Blacklist นักเรียนลับบัญชีดำ รับบทไฮไลท์ ปี สองพันยี่สิบ เรื่อง The Shipper จิ้นนายกลายเป็นฉัน รับบทเขต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่อง เธอเขาเงาแค้น รับบทนาวา และผลงานล่าสุดของหนุ่มโอมกับซีรีส์วายเรื่อง แค่เพื่อนครับเพื่อน ภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี รับบทพัด เรื่องย่อซีรีส์ พัด รับบทโดย โอม ภวัต หนุ่มทะเล้น กากเกียน และปาน รับบทโดย ณนนท์กรภัทร หนุ่มเนียบมาดคุณชาย ผู้ที่ถูกฟ้าลิขิตให้เป็นศัตรูกัน ตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า เพราะพ่อแม่เปิดร้านอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่ข้างกัน แข่งกันตัดราคา แย่งลูกน้อง เกลียดกันชนิดไม่เผาผี ทำให้ทั้งคู่ถูกวางตัวเป็นคู่แข่งกันตั้งแต่เกิด ไม่ว่าใครจะคลานได้ก่อน เดินได้ก่อน เรียกพ่อแม่ได้ก่อน ทุกอย่างล้วนถูกเอามาเปรียบเทียบเกทับกัน แต่มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งสอง เริ่มทำลายกำแพงความเกลียดชัง และมีความสัมพันธ์แบบลับๆ ที่เป็นแบบเพื่อนก็ไม่ใช่ ศัตรูก็ไม่เชิง แต่บันเทิงใจคนดู สุดท้ายมิตรภาพและความขัดแย้งของพัดและปาน จะไปสิ้นสุดตรงไหน ความลับของทั้งคู่จะแตกลงเมื่อไหร่ พ่อแม่จะยอมรับได้หรือไม่ ห้ามพลาดติดตามชม ซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อน ออกอากาศทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และดูฟรี ทาง วี ที วี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ฝากติดตามและสนับสนุนผลงานใหม่ๆของหนุ่มโอมภวัตด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ